เรียนท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายท่านวินยูสันติภาพวัฒนา ท่านประธานอนุ พัฒนายุทธศาสตร์นะครับการบริหารด้านยุทธศาสตร์นะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่านพัฒนาสิริสมบัตินะครับ ท่านผู้อำนวยการท่านผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียน เชียงรายวิทยาคมนะครับท่าน อรวรรณกัญชาญพิเศษนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหาร ทีมงานนะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ท่านผู้บริหารจาก จุดอบรมนะครับ ทั้ง 20 จุด ท่านคุณครูแกนนำนะครับบุคลากรแกนนำ ด้านความปลอดภัยนะครับที่เราจะอบรมในสัปดาห์นี้นะครับทั้ง 20 จุดนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็ ขออนุญาตมานำเสนอในส่วนของกิจกรรมที่เราจะขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์การพัฒนาการจัดการศึกษานะครับของจังหวัดเชียงรายตามที่ท่านได้รับรู้รับทราบนะครับจากท่านประธานอนุยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ทางท่านประธาน ทางท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายนะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าในการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาจังหวัดเชียงรายนะครับในประเด็นยุทธศาสตร์ทั้ง3ประเด็นยุทธศาสตร์เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับมีส่วนสำคัญไม่แพ้กันนะครับทั้ง3ยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่จะพยายามจัดการศึกษานะครับให้เชียงรายเป็นเมืองแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยและน่ายนนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับการพัฒนาทักษะอาชีพนะครับการมีงานทำของเด็กและเยาวชนหรือรวมไปถึงบุคลากรในการศึกษาของเรานะครับในการ รองรับนะครับเขตพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเชียงรายเมืองแห่งชายแดนเมืองแห่งเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับและก็เมืองแห่งท่องเที่ยวนะครับและก็ยุทธศาสตร์ที่3ซึ่งจะว่าด้วยยุทธศาสตร์เรื่องของการให้โอกาสทางการศึกษาด้านโอกาสทางการศึกษาที่จะต้องลดความเหลื่อมล้ำนะครับได้โอกาสทางการศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับด้านของการ สื่อวิชาการต่างๆนะครับที่จะส่งต่อส่งมอบไปทุกพื้นที่นะครับทุกสถานที่ทุกหน่วยงานนะครับที่จัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับมันก็เกิดจาก ชุดทำงานหรือชุดของคณะกรรมการการศึกษาจังหวัดเชียงรายของเรานะครับนำโดยท่านประธานกสจ.ของเรานะครับท่านประจนปรัชกุลนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งท่านได้ให้ความสำคัญในการจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายในการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ในการจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ มาเป็นระยะเวลาถึง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ที่เรา จัดตั้งเป็นสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายขึ้นมานะครับท่านก็ได้ความสำคัญแล้วก็มุ่งเน้นนะครับตามที่ท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านได้พูดถึงนะครับ ยุทธศาสตร์นี้เป็นยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาของจังหวัดเชียงรายนะครับไม่ใช่เป็นของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับโดยเฉพาะนะครับดังนั้นเราก็จะทำเพื่อเด็กเชียงรายคนเชียงรายนะครับและประชาชนที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับให้มี ความสุขให้มีความสะอาดปลอดภัยน่ายนนะครับให้มีอาชีพให้มีทักษะในการมีงานทำและให้มีโอกาสในการจัดการศึกษาได้รับโอกาสในการ จัดการศึกษานะครับทั่วถึงในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับทีนี้ในส่วนของการนำสู่การปฏิบัตินะครับผมในฐานะเป็น รับหน้าที่เป็นรองศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายนะครับก็มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายก็รับนโยบายนะครับรับแนวทางในการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการต่างๆมานะครับเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ส่งต่อให้ยุทธศาสตร์ของเรานะครับก้าวไปสู่วิสัยทัศน์และก็ยุทธศาสตร์ให้สำเร็จให้ได้นะครับดังนั้นจึงเกิดกิจกรรมขึ้นมานะครับกิจกรรมโครงการในวันนี้นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นโครงการกิจกรรมที่พัฒนาบุคลากรแกนนำนะครับด้านความปลอดภัยนะครับและบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาเกิดขึ้นหรือเราเรียก สั้นๆย่อๆว่าครูก่อนะครับครูก่อ ความหมายของครูก่อก็คือเราจะเป็นคุณครูที่เชื่อมนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมความ ต้องการเชื่อมเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับจากแนวทางการ นโยบายต่างๆเนี่ยส่งลงสู่การปฏิบัตินะครับส่งต่อไปสู่เพื่อนครูของเรานะครับจนเกิดเป็นครูขอครูคอครูงอนะครับจนไม่มีที่สิ้นสุดนะส่งต่อเด็กนักเรียนนะครับนักศึกษาของเรานะครับ ส่งต่อกิจกรรมต่างๆลงไปนะครับดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าทุกท่านนะครับนั้น 20 จุดการอบรม 400 กว่าท่านนะครับที่ทำหน้าที่เป็นครูกรในวันนี้นะครับก็จะเป็นคุณครูที่เป็นต้นแบบและก็เชื่อมประสานกิจกรรมต่างๆนะครับระหว่างยุทธศาสตร์การพัฒนาการการศึกษาในจังหวัดเชียงรายของเราสู่สถานศึกษาให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับตามแนวทางตามวิธีการนะครับตามนโยบายต่างๆนะครับที่ท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายท่านได้ นำเรียนทุกท่านไปที่ผ่านมานะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเราขาดการสนับสนุนนะครับงบประมาณนะครับจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2นะครับงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2เป็นงบประมาณที่ขับเคลื่อนนะครับ เรียกว่ายุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัด เชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับกิจกรรมนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็ครอบคลุมไปอีก3จังหวัดด้วยกันนะครับท่านครับ อีก3จังหวัดก็คือทางจังหวัดพะเยาแพร่และก็น่านนะครับ ก็มีกระบวนการขับเคลื่อนนะครับโครงการ ในการขับเคลื่อนเรื่องบุคลากรแกนนำนะครับด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาพร้อมๆกันนะครับทั้ง3จังหวัดนะครับ ทั้ง3จังหวัดที่ดำเนินการก็มีกิจกรรมและแผนงานโครงการแล้วก็มีหลักสูตรนะครับซึ่งเป็นหลักสูตร เดียวกันกับจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับเป็นหลักสูตรเดียวกันนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมกันนะครับเราก็จะขับเคลื่อนกิจกรรมตรงนี้นะครับให้เสร็จสิ้น น่าจะเสร็จสิ้นประมาณอาทิตย์ หน้านะครับวันที่ 18 19 ซึ่งจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ18 19 ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2นะครับอีก400ท่านด้วยกันนะครับในการพัฒนาเรื่องของบุคลากรแกนนำด้านสถานศึกษาและความปลอดภัยตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ กิจกรรมตรงนี้นะครับพอท่านได้รับรู้รับทราบแล้วก็ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับจุดเน้นของเราจริงๆแล้วก็คืออยากจะให้คุณครูแกนนำทุกท่านเนี่ยครูกอทุกท่านเนี่ยไปขับเคลื่อนนะครับ ด้านยุทธศาสตร์ของการจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับตามประเด็นยุทธศาสตร์หลักๆทั้ง3ประเด็นนะครับตามที่ท่านศึกษาธิการจังหวัดได้นำเรียนไปแล้วนะครับตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมนะครับสามารถที่จะเห็นภาพที่มันเกิดขึ้นนะครับเป็นองค์คณะเป็นองค์กรทั้งจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเกิดกิจกรรมต่างๆนะครับ ต่อไปจะยังมีโครงการเพิ่มเติมมาอีกนะครับไม่เฉพาะเรื่องของครูกอด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมีครูกอด้านของสุขภาพอนามัยด้านของอุบัติเหตุอุบัติภัยครูกอ ด้านยาเสพติดนะครับป้องกันยาเสพติดนะครับครูกอด้านป้องกันเรื่องของ สื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ทั้งหลายเห็นไหมครับครูกอด้านอาชีพทักษะอาชีพเห็นไหมครับครูกอที่เกิดขึ้นด้านสร้างโอกาสทางขยายโอกาสทางการศึกษานะครับเราก็จะมีครูกอนะครับเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายนะครับหลากหลายนะครับหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทเกิดขึ้นเนี่ยตามยุทธศาสตร์การพัฒนาการจัดการศึกษาของจังหวัดเชียงรายแต่สุดท้ายแล้วนะครับ คุณครูทุกท่านครับคุณครู ไม่จำกัดเฉพาะ800ท่านนี้นะครับคุณครูทุกท่าน ทุกการศึกษาทุกระดับทุกประเภทนะครับ ท่านก็จะเป็นครูกอ นะครับครอบคลุม การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงราย ทุกท่านคือครูกอครับ ท่านผู้บริหารครับท่านก็คือผู้บริหารกอครับ หรือเป็นครูกอเหมือนกันในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายให้สำเร็จให้ได้นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเด็กนักเรียนของเรา เพื่อคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายของเราเพื่อประชาชนนะครับเพื่อทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงราย นะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้มีการศึกษาให้มีอนาคตที่สดใสให้เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่เราจะทำและก็จะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดนะครับผมขออนุญาตพูดถึงอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นที่เราได้รับจัดสรรงบประมาณจากจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านประจนปรัชกุลนะครับท่านก็ได้ให้งบประมาณในส่วนของจังหวัดเชียงรายมาอีกก้อนหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อน การจัดการศึกษา ให้เด็กและเยาวชนและประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมาย รอบแรกนี้จะเป็นเรื่องของกลุ่มเป้าหมายเด็กที่อยู่ใน โรงเรียน พระราชดำรินะครับ ในโรงเรียนพระราชดำริหรือโรงเรียนตชด.นะครับที่เราขับเคลื่อนโครงการตรงนี้คือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่โรงเรียนพระราชดำรินะครับให้มีทักษะ การมีอาชีพและมีงานทำ นะ กิจกรรมที่2นี้นะครับซึ่งได้รับงบประมาณจากจังหวัดเชียงรายจะไปขับเคลื่อนทั้ง18อำเภอเหมือนกันในจังหวัดเชียงรายเต็มพื้นที่ครับเต็มพื้นที่ขับเคลื่อนโดยความร่วมมือนะครับ ระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับเป็นหน่วยดำเนินการคู่กับอสจ.เชียงรายก็คืออาชีวศึกษาจังหวัดเชียงรายนะครับนำโดยท่านประวิทย์นะครับซึ่งเป็นท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายท่านเป็นประธานอสจ.เชียงรายนะครับขับเคลื่อนด้วยวิทยาลัย ในจังหวัดเชียงรายนะครับประกอบไปด้วยทั้งวิทยาลัยทางภาครัฐ8สถานศึกษานะครับแล้วก็ทางภาคเอกชนอีก5สถานศึกษานะครับรวมแล้วประมาณ13วิทยาลัยนะครับในการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการควบคู่กับโครงการพัฒนาครูกรด้านความปลอดภัยนะครับ จะเป็นเรื่องของทักษะอาชีพการมีงานทำของเด็กและเยาวชนนะครับในพื้นที่ในโครงการพระราชดำรินะครับ ในแถบที่โรงเรียนตชด.ดูแลอยู่นะครับก็จะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็คือทักษะอาชีพมีอยู่4ประเภทอาชีพด้วยกันนะครับที่จะไปขับเคลื่อนแล้วก็ลงสู่สถานศึกษาแล้วก็ บุคลากรเยาวชนนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปในพื้นที่นะครับ กิจกรรมทักษะอาชีพที่1เรื่องของช่างเทคนิคนะครับช่างเทคนิคก็ว่าไปด้วยเรื่องของช่างก่อสร้างช่างยนต์เล็กนะครับช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานนะครับหลักสูตร30ชั่วโมง นะฮะขับเคลื่อนอยู่30ชั่วโมงด้วยกันทำให้เด็กและเยาวชนนักเรียนนักศึกษาของเรามีทักษะด้านอาชีพการมีงานทำนะครับหลักสูตรที่2นะครับจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการพัฒนา ด้านเกษตรนะครับด้านเกษตรก็จะแบ่งเป็น เรื่องของการปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะครับการปลูกพืชในโรงเรือนนะครับกิจกรรมทั้ง2หลักสูตรตรงนี้นะครับ ก็ขับเคลื่อนด้วยวิทยาลัยต่างๆนะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับหลักสูตรที่3นะครับจะเป็นเรื่องของ หลักสูตรการขับเคลื่อนด้านทักษะการมีอาชีพการมีคำของอาหารนะครับด้านอาหารหลักสูตรที่4จะเป็นเรื่องของขนมนะครับเป็นขนมไทยขนมพื้นถิ่นของเราหรือขนมไทยที่ สามารถที่จะ ทำให้เด็กและเยาวชนในสถานศึกษา หรือว่าบุคคลประชาชนทั่วไปที่สนใจเนี่ยนะครับนำไปต่อยอดเป็นอาชีพนะครับ สามารถจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายของเราได้นะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่ 2 โครงการที่ 2 ที่เกิดขึ้นด้วยงบประมาณของจังหวัดเชียงรายนะครับ กิจกรรมที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นนะครับภายในปี 2564 นี้ภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมพัฒนาโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอาชีพเหมือนกันนะครับ เป็นอาชีพเพื่อที่จะรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ เขตพื้นที่ชายแดน นะครับ โดยเราได้ความร่วมมือนะครับจาก องค์กรองค์คณะไม่ว่าจะเป็นทางท่านประธานอนุ ยุทธศาสตร์ของเรานะครับ ท่านพัฒนาสิทธิสมบัตินะครับ ทางท่านดร.วิกรมนะครับ ทางท่าน ปริวิทย์นะครับ ทางอาชีวศึกษาทางเทคนิคนะครับ รวมไปถึงองค์กรต่างๆนะครับ ทางศูนย์ การศึกษาต่างๆ แล้วก็ สถานศึกษาต่างๆนะครับ เรามีการประชุมแล้วก็ขับเคลื่อนในการทำโครงการเข้าไป เรียกว่าขอรับงบประมาณนะครับ จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่างบฟื้นฟู เศรษฐกิจรากฐานนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งในจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ย มีเป้าหมายงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 770 ล้านบาทนะครับ ครอบคลุมทุก องค์กรองค์คณะนะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในส่วนของภาคการศึกษาของเรานะครับ เราก็ขับเคลื่อนโครงการตรงนี้เข้าไปเพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณนะครับ ล่าสุดก็ได้รับการติดต่อประสานงานมาแล้วนะครับ โอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ จัดสรรงบประมาณในโครงการนี้ก็ เกือบ90% ละตอนนี้นะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำเรียนทางท่านประธาน ยุทธศาสตร์นะครับ ได้ฟอร์มทีมแล้วว่าเราจะขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ยังไงกันนะครับ ในส่วนของการดำเนินการในการขับเคลื่อนกิจกรรมทั้ง3นะครับจะเห็นได้ว่านะครับกิจกรรมทั้ง3นี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องนะครับ ต่อเนื่องเชื่อมโยงนะครับ ที่จะไปรองรับในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการจัดการศึกษา หรือยุทธศาสตร์การศึกษาจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเหมือนที่ท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านพูดถึง อาหารจานเดียวมันไปตอบได้ทั้ง3ยุทธศาสตร์นะฮะโครงการของเราตรงนี้ นะครับทั้ง3กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถไปตอบทั้ง3ยุทธศาสตร์ได้นะครับ ไปตอบเรื่องของการจัดการศึกษาให้เมืองเชียงรายมีความสุขสะอาดปลอดภัยน่ายนได้แล้วเห็นไหมครับ ไปตอบสนองเรื่องของการพัฒนาเด็กให้เราเด็กเยาวชนเรามีทักษะการมีอาชีพการมีงานทำได้แล้วไปตอบเรื่องของโอกาสครับนะเด็กของเรานะครับที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะครับ ตามโรงเรียนพระราชดำรินี่ถือว่าเป็นบนพื้นที่สูงนะครับ ได้รับโอกาสนะครับในการฝึกอาชีพฝึกทักษะนะครับด้านอาชีพตรงนี้ก็ถือว่าเราได้ขับเคลื่อนนะครับ กิจกรรมตรงนี้นะครับเข้าไปสอดรับนะครับยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาของจังหวัดเชียงรายเราถือว่าครบทั้ง3ยุทธศาสตร์นะครับในการขับเคลื่อนตรงนี้นะครับแต่เรายังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนครูกอครับท่านผู้บริหารครูกอครับ ท่านมีแนวคิดท่านมีกิจกรรมโครงการ ดีๆที่อยู่โรงเรียนท่าน ท่านสามารถที่จะเสนอมาทางเราครับเราเป็นหน่วยดำเนินการเราจะรับหน้าที่ในการประสานนะครับ เอากิจกรรมที่ท่านมีที่ว่าดีๆนะครับไปขยายผลครับท่านทำดีอยู่แล้วในสถานศึกษาท่าน เราสามารถเอากิจกรรมตรงนั้นนะครับไปขยายผลสู่สถานศึกษาอื่นๆนะครับทุกระดับทุกประเภท ในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับเราจะรับหน้าที่ในการประสานในการขับเคลื่อนนะครับในการเข้าไปดีเฟนหางบประมาณมาขับเคลื่อนตรงนี้นะครับให้เกิดมรรคเกิดผลให้โครงการของท่านกระจายไปสู่นะครับสถานศึกษาหรือการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายให้สำเร็จให้ได้นะครับให้ไปตอบสนองทางยุทธศาสตร์ทั้ง3ยุทธศาสตร์นะครับให้ได้ตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทางทีมงานของเรานะครับก็จะฝากประเด็นตรงนี้ไว้ให้ทางท่านผู้บริหารคุณครูกอนะครับซึ่งผมคิดว่าท่านทำกิจกรรมโครงการต่างๆมาเยอะแยะมากมายไปหมดละนะครับถ้าท่านเห็นว่ากิจกรรมของท่านนะครับ หรือว่างานของท่านเนี่ยที่ทำมาแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์และสามารถที่จะ ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาของจังหวัดเชียงรายได้ท่านเสนอมาครับเสนอมาเราก็จะประมวลผลรวบรวมแล้วก็เขียนเป็นภาพรวมภาพกว้างของ จังหวัดเชียงรายของเราในการขับเคลื่อนในครั้งนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ผมก็จะพยายามนะครับเป็นทีมงานเป็นผู้ช่วยนะครับในการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับให้บรรลุผลให้สำเร็จผลให้ได้นะครับให้ทุกท่านให้ครูกอทุกท่าน ให้คุณครู บุคลากรในการศึกษาในสถานศึกษาทุกระดับทุกประเภทเป็นครูกอให้ครบ 100% นะครับเป็นครูกอให้ครบ 100% ทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อมุ่งเน้นการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาของจังหวัดเชียงรายของเรา ตามยุทธศาสตร์ทั้ง3ยุทธศาสตร์นะครับตามที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายของเราท่านได้ให้ ความสำคัญนะครับท่านได้ให้ความ สำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การศึกษาของเราตรงนี้มาโดยตลอดนะครับสำหรับผมก็ขออนุญาตพบปะพูดคุยกับทางท่านผู้บริหารนะครับทางท่านครูบุคลากรในการศึกษาที่เข้ารับการอบรม ในครั้งนี้นะครับจากจุด center ของเราที่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมและก็อีก19จุดการอบรมนะครับทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับเพื่อทำให้การศึกษาของเราในจังหวัดเชียงรายก้าวไปสู่ การศึกษาที่เชียงรายเมืองแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยและน่ายนครับขอบคุณครับ